องค์ที่อยู่ด้านในนะครับเป็นองค์ทองคำแท้หนักยี่สิบเจ็ดบาท สาธุชนที่มาไหว้ที่นี่ส่วนใหญ่เลยนะครับจะขอพรจากองค์นี้ครับองค์นี้นะครับผมเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดข่าวบรั่นดีขาดตลาดนะฮะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ สามแสน ขวดนะครับผม ปรากฏหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับเขามาขอพรนะครับให้หมดหนี้สามล้านบัดนี้สำเร็จภายในสามเดือนครับก็เลยนำสุรามาแก้บนเก้าสิบเก้าขวด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ SHOW ริวใน อี พี นี้นะฮะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมอาณาจักรวิหารอริยเจ้ากวนอู นะฮะหลายคนนะฮะเคยได้เห็นผ่านตามาบ้างหลายคนเคยได้เห็นจากข่าวบ้างแต่มีหลายคนถามกันไปเยอะเลยว่าพี่ริวพาไปชมทุกซอกทุกมุมของวิหารอริยเจ้ากวนอูได้ไหมวันนี้ อี พี นี้ใครที่ดูรับรองไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวพี่ริวจะพาเที่ยวเลยเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับจุดนี้เนี่ยเป็นสถานที่แรกเลยนะครับเรียกว่าตึกวิหารอริยเจ้ากวนอูเริ่มต้นบนผืนที่ดินสองร้อยตารางวาครับผมปัจจุบันสามไร่ครับผมแต่วันนี้คุณผู้ชมตื่นเต้นและอยากบอกมากเลยคุณผู้ชมเห็นองค์กวนอูทรงม้านี่ไหมครับ สวยงามเนาะนะฮะอันนี้เป็นนักธุรกิจที่ขอพรและประสบความสำเร็จนะฮะขอพรผ่านทางโทรศัพท์ด้วยนะแล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศเลยเพื่อมาทำเรื่องขอบริจาคแต่พี่ริวจับเงินไม่ได้นะครับเขาก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นน่ะเขาขอสร้างเป็นองค์เทพเจ้ากวนอูถวายเลยเป็นองค์ทรงม้านะครับผมซึ่งคนจีนเนี่ยจะชอบกวนอูทรงม้ามากเพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งการงานความก้าวหน้าการเจริญเติบโตการแข่งขันในการทำธุรกิจเพราะนั้นนักธุรกิจหลายคน ที่นับถือเทพเจ้ากวนอูจะมีรูปปั้นกวนอูทรงม้าองค์นี้นั่นเอง แต่องค์นี้สมส่วนเท่ากับคนจริงๆเท่ากับม้าตัวจริงๆนะฮะอันนี้คือสวยสดงดงามมากวิหารอริยเจ้ากวนอูแห่งนี้นะครับจัดสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะใช้เป็นที่ในเรื่องของการบรรเทาทุกข์ทางด้านจิตใจแล้วก็สุขภาพนะครับให้กับสาธุชนทั้งหลายนะครับก็ภายใต้องค์กรไม่แสวงหาผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่มีตู้ทำบุญ เพราะที่นี่เราเราไม่ได้มีการเรี่ยไรหรือขอบริจาคนะครับยกเว้นตู้ทำบุญใบเดียวก็คือชำระค่าดอกไม้ธูปเทียนนั่นเองเมื่อเดินเข้ามาสู่ด้านในนะครับผมตรงนี้เรียกว่าโถงต้อนรับนะครับถัดจากโถงต้อนรับนี้นะครับเข้ามาปั๊บทุกคนจะเห็น องค์เทพเจ้ากวนอูนะครับองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับแต่เมื่อมาถึงแล้วเรายังไม่ไหว้จุดนี้ก่อนนะครับเราจะขึ้นที่ชั้นสองก่อนเพื่อไปกราบไหว้พระพุทธองค์ก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญขึ้นไปด้านบนเลยครับ จุดนี้เรียกว่าโถงพระพุทธนะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับบนนี้จะมีแต่ดอกไม้เพราะข้างบนนี้เป็นเรื่องราวของการทำคุณงามความดีเมื่อมาถึงวิหารกวนอูจะมากราบพระพุทธก่อนเป็นที่แรกอะไรที่เป็นเรื่องของทางโลกเรื่องของมนุษย์โลกจะเป็นท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับเพราะฉะนั้นองค์พระองค์กลางด้านบนนะครับก็คือพระพุทธองค์หรือผู้มีปัญญาญาณนะครับผมหลังจากเรากราบพระพุทธองค์พระโพธิสัตว์เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของทางโลกที่เราจะมาขอพรนะครับก็คือองค์กวนอูที่อยู่ด้านล่างแต่ไหนๆมาแล้วนะครับอยากพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศสวยงามนะฮะเราไปดูองค์กวนอูทองเหลืองสูงหกเมตรกันครับอยู่ด้านบนนี้ครับ นี่งดงามมากครับนะฮะอันนี้ลงเรือมาเลยนะครับคุณผู้ชมมาทั้งองค์แบบนี้เลยการสร้างองค์กวนอูนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยคนจีนจะระมัดระวังเรื่องง้าวกวนอูมากๆเพราะฉะนั้นการสร้างกวนอูเนี่ยเขาจะไม่นิยมถือง้าวตั้งสูงแล้วหันปลายมีดออกไปนะครับเพราะตามความเชื่อเขาเชื่อกันว่าถ้าง้าวหันไปกระทบอาคารไหนบ้านเรือนไหนบ้านนั้นจะอยู่ไม่เป็นสุขนะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่เราใส่ใจในเรื่องนั้นก็เลยทำง้าวลงนะครับแล้วก็เป็นปางที่มือลูบหนวดหมายถึงใช้ปัญญาเป็นอาวุธจะไม่เอาอาวุธไปฟาดฟันห้ำหั่นคนอื่นแต่เราจะใช้ปัญญาในการแก้ไขพิจารณาแล้วก็แก้ไขปัญหานั่นเองครับ ครับหลังจากที่เราได้ตึกกวนอูมาแล้วนะครับในระยะเวลาอันสั้นมากเลยนะฮะเราก็ได้รับมอบที่ดินนะครับสร้างตึกพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับองค์นี้เป็นองค์กวนอิมสูงแปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงพระพักตร์ของท่านครับตรงอุณาโลมเนี่ยเป็นเพชรแท้ห้ากะรัตล้อมด้วยเพชรอีกแปดสิบสองเม็ดครับ ตึกพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับจัดสร้างขึ้นนะฮะก็ด้วยเจตนาที่หลายคนเนี่ยนับถือพระองค์ท่านนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาเพื่อให้สาธุชนเนี่ยรู้จักการเป็นผู้ให้มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับผมเปรียบเสมือนพระโพธิสัตว์กวนอิมนั่นเองนะครับ เอาละครับทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะฮะที่อยู่บนดาดฟ้าของวิหารอริยเจ้ากวนอูแล้วเราจะไปถึงจุดไฮไลท์กันแล้วครับผมการไปไหว้ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับเพื่อขอพรนะฮะหลายท่านคงอยากประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันเลยครับ เอาละครับทุกท่านฮะก็มาถึงจุดไฮไลท์แล้วนะครับผมนะฮะจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่สาธุชนจะมากราบไหว้ขอพรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า พอลงมาด้านล่างของตึกกวนอูนะครับนี่คือความเป็นมนุษย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เรื่องของการขอพรนะครับเพราะฉะนั้นองค์ตรงกลางเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการ ขอให้ลูกหลานอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหรือเรื่องขอบุตรนะครับผมส่วนองค์นี้นะครับผมเป็นปางธุรกิจนะครับหลายคนจะมาขอพรเรื่องธุรกิจนะฮะแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นปางสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นองค์ที่เกี่ยวกับการขอพรจะเป็นการเขียนสีแต่องค์ที่เป็นพระพุทธรูปเพื่อแสดงความเคารพและบูชาจะเป็นองค์สีทองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสาธุชนที่มาไหว้ที่นี่ส่วนใหญ่เลยนะครับจะขอพรจากองค์นี้ครับองค์นี้นะครับผมเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดข่าวบรั่นดีขาดตลาดนะฮะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ สามแสน ขวดนะครับผม แล้วก็จะเห็นว่ามีลังใหม่ๆนะครับมาถวายทุกวันเลยนะครับผมนะนอกเหนือจากนี้ครับคุณผู้ชมไฮไลท์องค์ที่อยู่ด้านในนะครับเป็นองค์ทองคำแท้หนักยี่สิบเจ็ดบาท นะครับประดับด้วยมงกุฎเพชร ทับทิมไพลินมรกต แล้วก็ด้วยกระจกทองคำฝังเพชรปากกาเจิมทองคำฝังเพชรง้าวกวนอูทองคำฝังเพชรนะครับผมทีเนี้ยคุณผู้ชมลองดูครับจำนวนสุราที่อยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะปัจจุบันนะครับผมมีคนมาขอพรนะครับแล้วก็นำสุรามาถวายเพื่อเป็นการแก้บนนะเยอะมากเลยนะครับหลายคนถามว่าทำไมต้องเป็นบรั่นดี เอาตรงไม่รู้ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ริวยังยังสร้างวัดไม่ได้เราไปอาศัยอยู่ในห้างการที่เอาวัดไปอยู่ในห้างเนี่ยมันไม่สามารถจุดธูปได้ครับแล้วก็มีคนมาขอพรแล้วเขาบอกว่าเขาต้องบนด้วยอะไรดีถึงจะสำเร็จนะฮะพี่ริวก็บอกว่าลองบนด้วยเหล้าจีนปรากฏว่าบนด้วยเหล้าจีนเขาก็ไม่สำเร็จสุดท้ายวันนั้นน่ะเขาก็มาหาแล้วเขาก็บอกว่า เราต้องบนด้วยเหล้าอะไรดีนะพี่ริวก็เลยบอกว่าอ่ะที่อร่อยที่สุดของเมืองไทยก็คงเป็นรีเจนซี่แหละลองบนด้วยรีเจนซี่ดูปรากฏหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและเป็นที่มานับจากวันนั้นจนถึงวันนี้มีสาธุชนที่มาขอพรและบนด้วยรีเจนซี่เนี่ยนะครับนำมาแก้บนมากมายเนี่ยฮะอย่างคนนี้ นะครับเขามาขอพรนะครับให้หมดหนี้สามล้านบัดนี้สำเร็จภายในสามเดือนครับก็เลยนำสุรามาแก้บนเก้าสิบเก้าขวดนะครับคนคนนี้นะฮะนี่คนนี้ถวายสิบลังครับ นะฮะขอให้กิจการค้าประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้จึงนำบรั่นดีมาแก้บนสิบลังนะครับผมเพราะฉะนั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ตรงนี้เป็นบางส่วนนะฮะทีนี้มีหลายคนเป็นห่วงท่านกวนอูเยอะมากชอบถามว่าเหล้าที่ถวายเยอะๆเนี่ยเอาไปไหน นะครับผม <laughs> หลายคนอยากขอแบ่งปันไปดื่มนะฮะเราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ นะครับก่อนหน้านี้นะฮะพี่ริวเนี่ยได้นำเหล้าที่ถวายท่านเทพเจ้ากวนอูแล้วเนี่ยนะครับให้ชมรมแพทย์แผนไทย นำไปทำยาสมุนไพรที่เกี่ยวกับการบำรุงกำลังสำหรับผู้สูงอายุ แล้วเราก็มีการจัดบำบัดสุขภาพให้ผู้สูงอายุนะครับ เราก็แจกให้ทุกท่านดื่มเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังวังชา นอกเหนือจากการที่เราเอาเหล้ามาในเรื่องของการทำยาแล้วนะครับ ช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว อีกส่วนหนึ่งครับ เราเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมสิ่งของที่เป็นข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่มตรงนี้นะครับ เอาไว้ช่วยเหลือคนยากจนนะครับ หรือว่ายามที่เกิดภัยพิบัตินั่นเองนะครับ เราก็จะเป็นสื่อกลางในการที่จะส่งต่อข้าวสารเนี่ยนะครับ ให้กับมูลนิธิต่างๆ ที่ขอข้าวสารเข้ามา แต่ในยามที่ไม่เกิดภัยพิบัตินะครับ ทางวิหารเองเนี่ยก็ได้นำข้าวสารนะครับ ผมร่วมประชุมกับมูลนิธิจราจรบางบัวทอง ร่วมกับเทศบาลบางบัวทองนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยฮะสำรวจครัวเรือนครับ ที่อยู่ในย่านวิหารเนี่ยว่ามีใครถูกทอดทิ้ง มีคนแก่ถูกทอดทิ้งไหม มีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไหม มีประชาชนที่ยากลำบากหรือเปล่า ทุกเดือนนะครับ น้องๆในวิหารก็จะนำข้าวสารนำน้ำดื่มนะครับ ไปช่วยเหลือชุมชนรอบๆแถวนี้นั่นเองครับผม ก็คือส่งต่อให้อีกทีหนึ่งฮะ เอาละครับ ทุกท่านได้เห็นตึกกวนอูและตึกกวนอิมแล้วนะครับ อีกหนึ่งตึกนะฮะที่พี่ริวภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นตึกที่เราช่วยบำบัดสุขภาพให้กับชาวบ้านเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เรียกว่าหอพระพุทธเมตตาครับผมก็คือนำปรัชญาของในหลวงรเก้านะครับ มาใช้ในเรื่องของการอยู่อย่างมีประโยชน์ช่วยเหลือคนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะว่าสมเด็จย่าท่านเองก็มีโครงการพอสวในการช่วยเหลือผู้คนนะฮะ พี่ริวเห็นมาตั้งแต่เด็กก็เลยเกิดความนึกขึ้นมาว่า ถ้าเรามีโอกาสสร้างวิหารเราก็อยากจะช่วยคน ก็เลยไปรวบรวมแพทย์ทางเลือกเก่งๆนะครับ มาช่วยเหลือผู้คนนะฮะก็มีการบำบัดสุขภาพให้นะครับ ไม่มีการเก็บเงินนะฮะ นี่คือโฉมหน้าของหอพระพุทธเมตตาครับ บนพื้นที่ หนึ่ง ไร่ครับผม อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะท่านรองประธานบริษัท Big Camera Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ทั้งถวายที่ดินแล้วก็สร้างอาคารให้เสร็จเลยนะครับ ให้เป็นหอกิจกรรมในการช่วยเหลือผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ และยังใช้เป็นพื้นที่ลานจอดรถสำหรับคนที่มาไหว้พระด้วยนะฮะ ด้านในนะครับก็จะประดิษฐานองค์พระพุทธองค์นะครับทั้งสามการนะครับ ก็จะมีองค์พระสักยมุนีพระพุทธเจ้านะครับ พระคุรุไภสัชพระพุทธเจ้า แล้วก็พระอมิตาภาพพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ยังมีรูปปั้นของพระอริยสงฆ์นะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะฮะ หลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านในนะครับ ก็เป็นอาคารประมาณนี้ จะมีเตียงนะครับสำหรับนวดแล้วก็ฝังเข็มนะครับ ช่วยเหลือชาวบ้าน ระหว่างที่ชาวบ้านมานั่งรอในการบำบัดสุขภาพ ผมก็จะมีกุศโลบายนะครับ ให้เขาขอพรพระนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่ดีเพื่อจะได้มีกำลังใจ นะในการที่จะดำรงชีวิตระหว่างที่รอการรักษาหลายคนก็นั่งสมาธินะครับผมบางคนก็สวดมนต์ไหว้พระก็คืออันนี้ก็คือขอพระพุทธเมตตานั่นเองครับเอาละครับเป็นไงกันบ้างครับผมได้เที่ยวทุกซอกทุกมุมของวิหารอริยเจ้ากวนอูแล้วนะครับผมหวังว่าทุกท่านนะฮะจะเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีบางบัวทองนะครับที่ได้ร่วมบรรจุวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะให้สาธุชนได้มากราบไหว้พระแล้วก็มาถ่ายภาพสวยๆงามๆนั่นเองนะครับผมก็เป็นว่าใครสนใจก็เดินทางมาท่องเที่ยวได้นะครับที่นี่นะฮะในวันธรรมดานะครับจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะฮะจะเปิดเวลา เก้าโมงเช้าปิด ห้าโมงเย็นครับส่วนใครที่มาทันช่วง ห้าโมงเย็นนะครับมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วยกันนะครับผมใน อี พี ต่อๆไปอยากให้คุณผู้ชมติดตามครับเพราะพี่ริวจะพาไปดูสถานที่เที่ยวสถานที่มูสถานที่สวยๆงามๆที่คุณอาจเคยไปแล้วแต่คุณอาจจะไม่รู้เรื่องราวเหล่านั้นที่ถูกซ่อนอยู่หรือคุณอาจจะเคยไปแล้วแต่คุณอาจยังเที่ยวได้ไม่หมดติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนยิ่งดีเลยเวลาที่มี อี พี ใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ติดตามก่อนใครนั่นเองนะครับผมเอาละครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องบางพูนแคมปัสนะครับผมนอกจากเอ่อเรื่องราวของพี่ริวแล้วที่สนุกสนานแล้วนะครับในช่องนี้มีคุณผู้ชมติดตามมากมายเลยนะครับความสนุกสนานที่เราพร้อมเสิร์ฟไว้ให้เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากบอกต่อใครที่ไม่รู้จักช่องบางพูนแคมปัสให้เขามาดูกันเยอะๆครับผมรับรองครับทุก อี พี เราสรรหาสิ่งดีๆมาเพื่อคุณผู้ชมครับ